ครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับ จะเป็นด้ามงาฝักงาแล้วก็ ด้ามงาฝักไม้นะครับ เป็นขนาดพกพาทั้งหมดเลย ก็ มาชมความงดงามกันนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ 7 นิ้ว เป็นมีดสอง กษัตริย์ นาคและเงิน เก่าแก่สวยงามนะครับ เสมา ใบโพแบบเต็มใบศิลปะช่างก็คือช่างสอนนะครับ สวยงามมาก ล่องเลือดลายกระดูกงูก็สวยงามนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย เล่มนี้เป็นมีดจักรนารายณ์ครับ ความยาว อยู่ที่ 8 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดอยู่ที่ 5 นิ้ว เล่มนี้ก็เป็นขนาดพกพาอีกเล่มหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ ทุกเล่มจะมีร่องรอยการแตกลายงาที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ สองกษัตริย์นาคเงินเหมือนกัน จักรนารายณ์ช่างสอนนะครับ เล่มนี้จะเป็นสามกษัตริย์ครับ เล่มนี้จะเป็นเล่มเดียวเลยที่เป็นสามกษัตริย์นะครับ ความยาวเขาเป็น ขนาดพกพากระทัดรัดครับ เล่มนี้ 7 นิ้วใบ 4 นิ้ว สามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับ ลวดลายก็เป็นเสมาใบโพช่างฉิม สวยงามนะครับ สามกษัตริย์ งาแตก ฉ่ำๆเลย ใบมีดขนาด 4 นิ้ว สวยงดงามไม่มีที่ติเลยครับ โพเต็มใบ เล่มนี้เป็นขนาดปากกา เป็นเล่มที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ ความยาว 4 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบอยู่ที่ 2 นิ้ว ครึ่ง เล่มนี้เป็นด้ามงาฝักไม้สองกษัตริย์เหมือนกันเลยครับ นาคกับเงิน นาคก็คือตรงที่เป็นวงแหวนตรงนี้นะครับ จะเป็นนาค ที่เหลือก็จะเป็นเงินนะครับ นี่ก็สวยงามเก่าๆเลยเหมือนกัน เสมาใบโพช่างฉิมเหมือนกันเป็นยุคแรกๆเลยนะครับ ยุคต้นๆที่ ช่างฉิมเริ่มทำมีดที่เป็นด้ามงาฝักไม้แบบนี้เลย แล้วก็เป็นยุคแรกๆที่ มีดหลวงพ่อเดิมเริ่มเปลี่ยนจากมีดด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ด้วยนะครับ เก่าแก่สวยงามครับผม เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้ก็เป็น มีดฝีมือช่างฉิมเหมือนกัน ความยาว 9 นิ้วใบ 5 นิ้ว เล่มนี้ความยาวจะเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานเลยนะครับ ด้ามงาฝักไม้ แต่ว่าอันนี้งาเขาจะ แตกไปหน่อยนึงนะครับ เจ้าของเดิมก็เลยนำ วัสดุบางอย่างนำมาเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีผลต่อพุทธคุณแล้วก็การใช้งานอะไร สองกษัตริย์นาคเงินเหมือนกัน เล่มนี้ก็เก่าสวยนะครับ ด้ามงาฝักไม้ ใบมีดเป็นเหล็กขาว ลายก็จะเป็นลายน่องสิง มีร่องเลือด3ร่องนะครับ รวมถึงลวดลาย กระดูกงูก็มี3ร่องเหมือนกัน ก็เป็นมีดอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความเก่าแก่สวยงามนะครับ ลายน่องสิงลึกๆคมๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์ แอดมาคุยกันได้เลยครับ ผมใช้เป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น 064 เบอร์นั้นก็สามารถใช้เป็น ไลน์สำรองแล้วก็เป็นเบอร์สำรองได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็นำมาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีครับ